ตอนนี้ช่อง Ikkyusang Channel ของเรานะครับ ก็มีเพจบน Facebook แล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามเพจ Facebook เพื่อรับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ขอฝากเพจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Ikkyusang Channel อีกแล้วนะครับ เย้ วันนี้ก็อยู่กับเกม Sevenknights นั่นเอง วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาตัวใหม่ให้ดูกันนะครับ ซึ่งวันนี้เซิร์ฟเปิดไวนะครับ เหมือนไม่ได้ปิดเลยนะฮะสำหรับวันนี้ นี่นะครับก็คือพื้นแดงตัวใหม่กลุ่มไฮริปเปอร์นะครับ น้องไดอานั่นเอง นักแสดงสลัมของเรานะครับ มาเป็นตัวยืน buff นะครับเพิ่ม passive โกงมากนะครับสำหรับต้านพิษและเลือดไหลที่ไม่มี turn เนี่ยโคตรโกงนะครับ แล้วก็มีเพิ่ม damage ที่ถ้าสมดุลได้รับ 50% ซึ่งผมคิดว่าถ้าใส่กับจูดาสอะธาตุมืดน่าจะโดน 100% เลยนะครับ ก็คือตัวแตกไปเลย ถ้ามันไม่ทับนะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ทับนะครับ เพราะว่าสเกลก็ไม่ทับกับจูดาสนะ แล้วก็มี buff เวทให้ทีม 50 นะครับ แบบไม่เจาะจงนะ โรซี่นั้นจะเจาะจงไปทางเวทนะครับ แต่อันนี้คือทุกอย่างที่เป็น damage เวทก็จะได้รับ buff นี้หมดเลย แล้วที่ของรักก็จะมีฟื้นฟู HP 30% เมื่อศัตรูตายนะครับ ก็คือ passive คิดเก่าตอน Awake นะครับ ตอนที่ยังไม่ reboot นะ แล้วก็ skill ก็จะเป็นแรงตามเลือดหมดเลยนะครับ แต่จะมีผลมาทุก skill ก็คือ skill อุกกาบาตนี่จะมีเฉียดตายแบบทารานะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบอันนี้เลยเหมือนมันทำให้ทาราเสียเอกลักษณ์ไปนะ และ skill นักแสดงนำอีกคนที่จะมีขจัดโล่ออกนะครับ ก็คือไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะสำหรับตัว skill นะครับ แล้วที่น่าสนใจที่รู้สึกว่ามันประหลาดประหลาดเลยนะ ก็คือ Awake นะครับ ก็จะมีเพิ่ม damage ที่ศัตรูได้รับอีก 50% นะครับ ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้าง OP นะครับ คือสำหรับตัวไดอาร์นี่มีทั้ง passive แล้วก็ skill Awake นะ ก็คือได้เปิดฝั่งตรงข้ามก็คือตัวแตกนั่นเองนะฮะ แล้วก็มี fix damage 20,000นะครับ ค่อนข้างเบานะ เพราะปกติเดี๋ยวนี้ 5 เป้ามันต้อง 30,000 แล้วใช่ไหม แล้วก็มีเรียกแยกร่างแยกนะครับ ซึ่งร่างแยกเนี่ยจะใช้ skill ได้เหมือนร่างต้นทุกอย่างเลย ไม่ได้มายืนเฉยๆเหมือนเซิร์ฟนอกนะครับ จะมาใช้ skill ได้เหมือนร่างแรกเลย แล้วก็ stat เนี่ย จากที่ผมไปดูในกลุ่มมา คือมันเท่ากับโรซี่ทุกอย่างเลยครับทุกคนยกเว้น speed นะฮะ โอเค คงจะเป็น stat พื้นฐานแหละ งั้นเราก็ไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะเปิดหมดเลยนะครับสำหรับ Ruby นะ ใช่ แล้วก็มีกิจกรรมรวมนะครับ ก็คือ 6 ตัวไดอา1ตัวนะครับ ต่อเดือน 1ไดอานี่จะจำกัดแค่เดือนละ 1 ตัวนะครับ โอเค แล้วก็มี dungeon อีกนะครับ เดี๋ยว dungeon ตรงไหนวะ นี่นะครับ dungeon พิเศษไดอาก็คือจะได้ไดอา1ตัวนั่นเอง แล้วก็ผลึกน้ำยาสวรรค์อีก 5 อันนะครับ โอเค ถ้างั้นเราก็ไปเริ่มสุ่มกาชากันเลย ก็เห็นคนสุ่มกันแล้วมันก็ไม่ค่อยแตกกันนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามัน เป็นยังไงนะ จะออกเป็นตัวแดงตัวอื่นซะมากกว่านะครับ นี่นะครับ เลขนำโชคของเรา โอเคครับ ไปเริ่มกันที่แพ็คแรกกันเลย ตอนนี้ผมมีตัวแดงอยู่ 4 ตัว ผมต้องการตัวแดงอีก 2 ตัวนะครับ ไปนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ โอเคครับ แพ็คแรกก็เปิดมาสวยเลยครับ ตอนนี้ตัวแดงผม 50 หมดแล้วนะ ได้ตัวอะไรก็ไม่มีประโยชน์นะ นอกจากจะเอาไปรวมทิ้งนะครับ แต่ก็ยังดีที่เขาปรับระบบรวมมาใหม่นะครับ เพราะว่าทำให้เราหาตัวแดงได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ถ้าแสงเต็มเลยครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมแลกกล่อง V ก่อนนะ คอตูมก็ไม่ได้เข้าเซิร์ฟเราอีกแล้วนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะ บางทีเขาอาจจะคิดเรื่องระบบ costume อยู่หรือเปล่านะ คิดไปเรื่อยอีกแล้ว <laughs> เพราะว่าเซิร์ฟนอกก็มีนะครับ พวกระบบ costume เนี่ย แต่ มันควรจะเอาเข้าได้แล้วนะ สำหรับเซิร์ฟเราเนี่ย มันก็จะครึ่งปีเข้าไปแล้วนะ ตัวเงิน ผมว่าไม่ work แล้ว เดี๋ยวผมเปลี่ยนแนวก่อน เอาเป็นแนววันเกิดดีกว่า นี่ครับ โอเค ไปต่อเลย คือสำหรับ ไดอาเนี่ยว่ายากแล้วนะครับ ตัวแดงตัวอื่นก็ยังได้ยากเหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างโหดร้ายเลยนะ จาก 16,000 นะฮะ ตอนนี้เหลือ 13,000 แล้วนะ ตัวแดงยังไม่ออกเลยนะครับ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ โอเคนะครับ เมื่อกี้คลิปหลุดนะครับ โอเค ไปกันต่อเลยครับ เรทเกลือมากทุกคน อันนี้จะมีหวังไหมนะ เมื่อกี้ผมลืมแลกกล่อง B ใช่ไหม ซินเวต้าครับ หลอกตาครับ <laughs> โอเค นี่ผมจะได้บ้างไหมเนี่ย ตัวแดงตัวแดงเนี่ย อีก2ตัวก็ได้ ได้ไดอาตัวหนึ่งนะ โอเค ไม่ได้เลย เรทค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับ สำหรับตัวใหม่นี้นะ ตัวเงิน จะครบ 6,000 รูบี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้ตัวแดงเลย สรุปเปิดได้ธาตุแสงแต่เปิดได้โรซี่นะ <laughs> โอเค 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 จริงๆเขาไม่น่าปรับเกลิดัสเป็นเอาตัว รวมเลยนะ แบบตัวอัศวินพื้นแดงก็น่าจะปล่อยให้เป็นพื้นทองไป <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหว เกลือมากครับทุกคน พูดไม่ออกเลย นี่ผมใช้เวลาฟาร์มรูบี้แบบจริงจังมากนะ เพื่อที่จะมาเปิดโคตรอยากได้เลย ไม่แตกเลยนะครับ เนี่ยตอนไม่เต็มอะไม่มาแล้วตอนนี้ผมมีโคตรเยอะนะ สำหรับการกิจเนี่ย ผมลืมแลกกล่องบีอีกอะ แลกแนวดีกว่า มุ่งหน้าสู่ชแนลหนึ่งเลย ครบ 10,000 รูบี้แล้วนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะ โคตรเกลือ
เหมือนจะมีจดหมายมาแล้วนะ
พักหายใจก่อน <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวเลดเกลือมากทุกคน ตัวแดงสักหวังตัวแดงแค่2ตัวที่ไม่ใช่ไดอาก็ได้ ยังไม่โผล่เลยทุกคน เฮ้ยกล่าวว่า 16,000 รูบี้นี่น่าจะได้สักตัวนะ เมื่อเช้าคือเห็นในกลุ่มมีคนเปิด 12,000 ได้ตัวแดงเต็มเลยนะ อยู่ที่ดวงจริงๆแหละเนี่ย เพื่อโหดร้ายจัดจัด อ่ะตัวแดงมาแล้วครับทุกคน โรซี่จริงๆด้วย ไม่น่าพูดเลย <laughs> โห ไอ้บ้า ไอ้บ้า ขอตัวแดงอีกตัวหนึ่ง จะได้ไหมนะ เหือออกกาครับ ไอ้บ้า ไม่น่าพูดเลย ยอนฮี อ้าวมาอีกแล้วครับ ใช่ไดอาไหม จูดาร์ครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะได้เอาไปแลกนะ แต่ อะไรวะ มันไม่ยอมเพิ่มเรทตัวละครที่เข้าใหม่ครับ มันก็เลย เป็นแบบนี้แหละ <laughs> โคตรจะเซ็ง อีก2แพ็คนะครับ อัศวินเต็ม เดี๋ยว เอาไงดีวะ เดี๋ยวอัพดีกว่านะ แป๊บนึง เรียกโรซี่กับจูดาสส่งเข้าไปก่อน
ขอองค์เทพธิดาจงคุ้มครอง
ต้องทำ6ดาวด้วยนะครับ เพื่อที่เราไปแลกนะ กินทรัพยากรเราเล่นไปอย่างนั้นแหละ
ขอองค์
โอเค เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง
ขอองค์เทพธิดาจงคุ้มครอง
ไม่น่าพูดเลยทุกคน <laughs> รู้สึกผิดเลยเนี่ย อะไรวะกิจกรรมเพลตันเพิ่งมาเหรอวะ เฮ้ย ประหลาดประหลาด โอเคครับ 2แพ็คสุดท้ายนะ ไม่น่าจะได้แล้วนะครับ เราเปิดมาเป็นหมื่น ถ้าเปิดแค่นี้แล้วมันออกมันก็ไม่ใช่แล้วนะ <laughs> อ๋อ ช่องเต็มอีกแล้ว จูดา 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 เฮ้ย กดใช้ของอัพผิด
วิวัฒนาการสำเร็จแล้ว
ก็สำหรับ DR นี่ผมว่ามันน่าจะต้อง 44 แหละ เพราะว่าไอ้พาสซีฟฮิวเลือดมันอะค่อนข้างจะดีนะ โอเค แพ็กสุดท้ายนะครับ มาว่ะทุกคน พาย เฮ้ย ไม่ตรงเรทเลย อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมต้องเก็บบี้เปิดต่อนะอย่างเงี้ย
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยนะ
โอเคถึงก็ต้องเข้าร้านค้ามาดูแพ็กเลยนะครับ <laughs> โอเค มีอันนี้สุ่ม ไฮริปเปอร์นะครับ ก็จะมี แอนตี้กับ ไดอานะ ผมว่าถ้าสุ่มออกแอนตี้แน่เลยอย่างเงี้ย เพราะงั้นถ้าจะซื้อแพ็คนี้ดีกว่าไหม โอเคครับ งั้นผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เพื่ออีฟ
เอ้ย เดี๋ยวผมแลกให้เพื่อนๆดูได้ไหม แต่คลิปมันจะนานไหมเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนผมแลกเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ แล้วผมก็ได้ไปทำการ อัปเกรดอัศวินหิมะพิเศษ 6 ตัวมาแล้วนะครับ โอเค เราก็จะมาแลกกันเลย คุ้มไหมเนี่ย <laughs> นี่ครับ ได้มาแล้ว1ตัว นี่น่ารักมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปอารีนาตอนใส่น้องไดอามาให้ทุกคนดูกันนะครับ โอเคครับ งั้นผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ